สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็อยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งคลิปในวันนี้ก็จะเป็นคลิปเรื่องเล่ากับคุณอากันอีกแล้วนะครับผมก็ไม่ได้ทำนานแล้วกับคลิปเรื่องเล่าอะเนาะในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าเรื่องที่ผมได้รับฟังมาจากเพื่อนอีกทีหนึ่งนะครับผมซึ่งมันเป็นเรื่องที่เรียกว่าร้อนจนขนหัวลุกเลยก็ว่าได้นะครับผมซึ่งชื่อเรื่องเรื่องนี้นะครับผมขอตั้งชื่อว่าเมื่อเพื่อนของผมเจอผีที่หัวหินนะครับผมก็นะ เป็นประสบการณ์ของเพื่อนผมโดยเฉพาะเลยโดยตรงเลยนะครับผมว่าเพื่อนผมไปเจออะไรที่หัวหินนะครับผม คือผมต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วนะครับผมคือตอนนั้นเนี่ย เพื่อนผมเนี่ยไปเที่ยวหัวหินกันเพราะว่าเพิ่งสอบแกดแพดเสร็จไงก็เลยอยากไปฉลองนะครับผมในการแบบสอบกูสอบเสร็จแล้วโว้ยก็เลยนัดรวมกลุ่มกันนะครับผมว่าแบบไปหัวหินกันไหมเพื่อนไปไหมไปไหมมึงไปไหมมึงไปไหมอะไรประมาณนี้นะครับผม ซึ่งผมส่วนตัวผมนะผมไม่ได้ไปกับพวกเขานะครับผมเพราะว่าผมก็เรียกว่าไงดีมีธุระกับทางบ้านนะครับผมหลังจากสอบแกดแพดเสร็จก็ต้องทำอะไรบางอย่างนะครับผมก็นะ ซึ่งกว่าเพื่อนจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังนี่ก็นานแล้วเหมือนกันนะผมก็คิดว่าแบบแบบแค่ไปเที่ยวชิวๆเพลินๆเฉยๆก็แบบไม่คิดว่าจะมันมีเรื่องอะไรแต่พอเพื่อนมาเล่าผมฟังว่าแบบเนี่ยมึงกูไปเจอผีว่ะที่หัวหินน่ะ กูผมก็แบบฮะ ยังไงอย่างอย่างวะแบบกว่ามึงจะมาเล่าให้กูฟังนี่คือผ่านมาหลายเดือนมากเลยนะคือแบบผมก็เพิ่งมารู้เรื่องนี้นะครับผมก็แบบรู้สึกแบบเออมันฟังดีกว่าเว้ยว่ามันจะเล่ายังไงนะครับผมว่ามันน่ามันน่าสนใจนะเว้ยคือแบบการเจอผี จริงๆอะมันเข้าใจปะ คือคนเรามันไม่ได้เจอผีกันง่ายๆอย่างทุกวันนะครับผมคือแบบกว่าจะเจอครั้งหนึ่งในชีวิตคือมันยากมากเลยนะซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยเจอผีเลย แต่ผมเชื่อนะว่าผีมีจริงแต่ผมไม่เคยเจอเลยนะครับผมถ้าถามว่าผมอยากเจอไหมผมก็อยากเจอสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะเพราะว่าเป็นประสบการณ์อะ achievement อะคือกูอยากเก็บ achievement แบบเฮ้ยเนี่ยจะเอาจะได้เอาไปอวดลูกไงเนี่ยลูกพ่อเนี่ย เคยเจอผีมาแล้วครั้งหนึ่งในชีวิตอะลูกจะฟังไหมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ มันเป็นประสบการณ์ชีวิตเลยนะเว้ยการเจอผีอะก็อยากผมก็อยากเจอกับส่วนตัวแบบเจอกับตัวบ้างนะแต่แบบยังไม่เคยเจอเลยนะครับผม อ่ะกลับเข้าเรื่องก่อนนะครับผม อ่ะซึ่งหลังจากเพื่อนที่ผมนัดกันแล้วเนี่ย มีเพื่อนถ้าจะไม่ผิดเพื่อนผมไปกันทั้งหมดสี่คนนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะขึ้นเป็นภาพที่ผมจะวาดให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมว่ามันจะมีใครบ้างอ่ะ ก็จะมีเพื่อนคนแรกนะครับผมจะเป็นชื่ออ่ะสร้างชื่อเลย A แล้วก็อ่ะง่ายๆเลย B อ่ะแล้วก็ C อ่ะแล้วก็ D นะครับผมถ้าจะไม่ผิดน่าจะมีสี่คนนี้ ซึ่งผมขอขอแทนคนที่เล่าเรื่องเนี่ยเป็นคน คน A นะครับผมอ่ะคนเล่าเรื่องอ่ะคน คนเล่านะครับผม ส่วนอีกสามคนนี้ก็คือเป็น คนเพื่อนผมอีกเหมือนกันนะครับแต่เป็นสามคนหลังเนาะ ซึ่งซึ่งคน A เนี่ย ยังไงดี ตอนนั้นก็แบบยังไงดีก็ไปเที่ยวเพลินเลยคือแบบไปไปลุยเลยหัวหินมีอะไรบ้างแบบไปถ่ายรูปชิวๆผมก็เห็นพวกเขาลงโพสต์ลงเฟซแล้วเนาะแบบโอ้โหแม่งสวยสวยจริงไม่สวยจริงคือแบบโอ้โหดีมาก และนาย A เนี่ยก็แบบ เออคืนนี้ ดื่มกันไหมดื่มกันสักนิดนึงมาโก้งกันสักหน่อยตอนกลางคืนแบบชิวๆไหนๆก็สอบเสร็จแล้วนะครับก็แบบก็นัดเพื่อนกันทั้งหมดสี่คนเนี่ยก็เป็นนัดดื่มกันในหอนะครับผมก็ ประมาณประมาณนั้นเนี่ยก็ประมาณอ่าสี่ทุ่มมั้งน่าน่าเพื่อนผมน่าจะนั่งดื่มประมาณสี่ทุ่มนะครับผมก็แบบดึกพอสมควรเลยนั่งโกงกันนะครับและช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ฟุตบอลโลกกำลังนั่ง แข่งกันอยู่แข่งกันอยู่เลยในแบบโอ้โหเพื่อนผมแบบจังหวะนั้นคือแบบแม่งมันมากเลยเว้ยนั่งโกงกันนั่งดูบอลแบบเพลินๆบอลโลกคือแบบแม่งเตะกันมันมากจนแบบ ขวดเหล้าที่เพื่อนๆแบบ ซื้อมาเนี่ยมันเรียกว่าไงดี มันหมดนะครับผมเพื่อนผมก็บอกว่าแบบตอนแรกก็ซื้อมาเยอะพอสมควรนะแต่แบบไม่คิดว่าจะมันหมดจะมาหมดเร็วขนาดนี้นะครับผมก็แบบ หมดประมาณเที่ยงคืนนะครับประมาณเที่ยงคืน เที่ยงคืนดื่มดื่มนั่งกันดื่มมันสองชั่วโมงเลยนะนั่งดื่มยาวมากตั้งสองชั่วโมงแล้วพอแบบโอ้โหผมก็คิดแบบดื่มแล้วสองชั่วโมงโอเคเข้าใจแล้วแบบโอ้โหมึงดื่มกันเยอะแค่ไหนวะเนี่ยแล้วแบบเพื่อนผมบอกแบบมันไม่พอว่ะต้องไปซื้อ ซึ่ง ระหว่างหอกับเซเว่นอีเลฟเว่นที่มันอยู่ใกล้ๆเนี่ยคือมันห่างกันมากเลยนะครับผมเดี๋ยวผมวาดภาพให้ดูอ่า อ่านี่จะเป็นระยะทางอ่านี่นี่คือหอนะครับผมหอพักเพื่อนผมอ่ะหอ อ่ะแล้วนี่ก็คือเซเว่นเนาะ สิบเจ็ดสิบเอ็ดอ่ะ ซึ่งระยะทางนะครับผมจากนี่เป็นนี่ก็คือ สองกิโลเมตรนะครับผมก็คือแบบห่างมากเลยต้องเดินเดินไกลมากตอนเที่ยงคืนเดินไปเซเว่นแล้วไปกลับหอพักอ่ะคือดูคือแบบเดินไปซื้อไปซื้อเหล้าแล้วแบบกลับมาโอ้โห ผมก็ฟังแบบเออว่ะผมตอนพอเพื่อนเกิดมาอย่างนี้แล้วผมคิดในใจแบบเฮ้ยจังหวะนี้แหละมันต้องเจอแล้วไอ้ผีคือฉากนี้คือมันใช่เว้ยเออ ซึ่งตัดภาพกลับมาที่เพื่อนผมนะครับนายเอคนที่เล่าเรื่องให้ผมฟังคือแบบ คือเอเนี่ยคือเรียกว่าไงดีคือเดินไม่ไหวแล้วใช่คือเขาเดินไม่ไหวแล้วนะเขาไม่สามารถไปซื้อเหล้าได้ก็เลยฝากให้เพื่อนอีกสามคนไปซื้อให้แทนนะครับผมก็คือ B C D ซึ่งพอผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยเพื่อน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  A ของผมนะครับผมก็เล่าว่า พอกูนั่งแบบนั่งแบบนั่งรอเพื่อนกลับมานะครับเพื่อนของผมเพื่อนใน A เนี่ยเห็นนาย B รีบวิ่งเข้าประตูแล้ววิ่งมาเลยนะเว้ยวิ่งเข้าประตูมาแล้วแบบนาย A ก็นาย A ก็สงสัยว่าแบบเฮ้ยทำไม B มันวิ่งเข้าห้องมาวะและนาย C กับนาย D หายไปไหนอ่ะ ใช่นั่นคือสิ่งที่นาย A สงสัยนะครับผมผมก็แบบเออ แล้วเออแล้วไงต่อวะ แล้วพอผ่านไปอีกสักประมาณห้านาทีนะครับผมนาย C กับนาย D ก็เดินกลับหอมานะครับเดินกลับห้องมา แล้วพอเดินเข้าห้องมาปุ๊บ คนคน C เนี่ยก็บอกว่าเขาบอกใน A ว่า เอ้ยเพื่อนกูมีเรื่องจะเล่าให้มึงฟังว่ะ อ่ะทีนี้เรามาเปลี่ยนคนเล่ามากนะครับผมคือนาย A ไม่ได้ไปไม่ได้ไปเดินซื้อของจากกับเพื่อนนะนาย A คืออยู่ในห้องรอเพื่อนนะครับผมอ่ะตัดมาที่มุมมองใน C บ้างว่าใน C เนี่ยเห็นอะไรบ้างอันนี้ก็จะเป็นคนเล่าคนที่สองนะครับผมว่าจะเกิดอะไรขึ้น อ่ะมาต่อ ซึ่งระยะทางที่ไปกลับเซเว่นเนี่ยมันไกลมากเลยเว้ยคือสองกิโลใช่ไหมอ่ะ B C D ก็นะครับผมก็เดินไปเดินทางไปสองกิโลเดินกันนานมาก ซึ่งระหว่างทางที่เดินนะครับผมผมก็ต้องวาดทางให้ท่านผู้ชมเห็นก่อนว่าทางเป็นยังไงเนาะอ่ะ ก็จะเป็นทางอย่างนี้นะครับผม ซึ่งทางตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นได้ว่าเห็นกำแพงกำแพงนะครับผมคือทางมันแคบมากนะครับถ้าท่านผู้ชม ต้องเห็นภาพคือทางเนี่ยมันแคบมากนะครับคือมอไซค์ประมาณ รถหนึ่งคันผ่านได้คือนั่นแหละนั่นคือซอยนะครับรถหนึ่งคันผ่านได้เพื่อนผม B C D ก็เดินผ่านมาทางนี้แหละอ่ะ B C D คือคน B เอ้ยคนไหนเล่าวะเดี๋ยวลืมใครเล่าวะ อ่ะ C เล่า C เล่าโอเค ซึ่ง C เนี่ย ก็เล่าว่าทางเดินเนี่ยมันไม่เหี้ยมากเลยเว้ยคือกำแพงทางซ้ายทางทางซ้ายนะ มันเป็นกำแพงที่แบบมีเศษกระจกข้ามกับกระจกกันขโมยนะครับผมก็จะเป็นกระจกบาดๆได้เนาะข้ามคนปีนนะครับผม ส่วนทางขวาเนี่ยก็จะเป็นแบบพุ่มไม้นะครับพุ่มไม้แบบเป็นป่าเลย คือตอนที่เดินออกไปนะครับผมก็คือ เที่ยงคืนเว้ยมันคือระยะเวลาที่แบบเชี่ยไปซื้อเหล้าตอนเที่ยงคืนคือแบบแล้วบรรยากาศคือแบบไฟสลัวสลัวตรงทางเดินแบบน่ากลัวมากแค่แค่เห็นภาพปะ รถหนึ่งคันผ่านได้ ทางซ้ายเป็นกำแพงที่ถ้าปีนแล้วจะเจอกับแก้วที่แบบบาดห้ามคนปีนทางขวาจะเป็นแบบพุ่มไม้นะครับพุ่มไม้แบบมืดๆแบบแบบเป็นป่าเลยเว้ย และจุดพีคอะมันอยู่ตรงนี้เว้ย พอเดินไปได้สักพักหนึ่งนะครับผมไลซีก็เล่าว่าเนี่ยอยู่ๆเว้ย ข้างหลังอ่ะ ก็มี หมาสามตัวโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้มาเห่าไล่ ใช่ครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นคือ อ่ะก็ท่านผู้ชมแบบก็คงสงสัยเนาะว่า อยู่ดีๆเว้ยมีหมาสามตัวโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้มามาเห่าไล่ตอนเที่ยงคืน แล้วท่านผู้ชมท่านผู้ชมกลัวไหมคือแบบ อะไรวะอยู่ๆก็กูกำลังจะไปเดินไปซื้อเหล้า อยู่ๆดีๆมีหมาเดินมาจากไหนก็ไม่รู้ข้างหลังมาเห่าไล่ คือแบบไอ้ฉากนี้เว้ยคือบีก็เริ่มแบบแปลกๆแล้วบีคือรู้สึกแปลกๆแล้วว่าแบบเชี่ยอะไรเนี่ยหมามาจากมาจากไหนอ่ะเออหมามันมาจากไหนวะบีบีเริ่มรู้สึกแปลกๆนะครับผมก็แบบ ก็ไม่ได้อะไรมากแต่แบบกูก็งงคือสามคนนี้ก็งงว่าแบบทำไมอยู่มันมามาเห่าไล่วะก็แบบไม่ได้ไม่ได้อะไรมาก และพอแบบพอหมามันมาเห่าไล่นะครับผมอยู่ดีๆเว้ย มันแบบวิ่งตัดหน้าไปเลยนะคือแบบวิ่งวิ่งวิ่งแบบวิ่งผ่าน บี ซี ดี ไปเลยนะครับผมวิ่งไปปุ๊บแล้วก็ คือมันน่ะได้ทำการอ่า หมาอ่ะหมา หมาอันนี้หมานะอันนี้หมานะ พอวิ่งผ่านหน้ามาปุ๊บนะครับผมหมาได้วิ่งแบบกระโจนเข้าพุ่มไม้ไปเลยเว้ย คือแบบอยู่ดีๆสามหมาสามตัววิ่งกระโจนเข้าพุ่มไม้ไปเลย บี ซี ดี ก็งงว่าแบบเฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยอยู่ๆมึงมาวิ่งมามาวิ่งมาเห่าไล่กูข้างหลังแล้วอยู่ดีมึงวิ่งเข้าพุ่มไม้แล้วหายตัวไปเลย บี ซี ดี ก็แบบงง ว่าเกิดเหี้ยอะไรขึ้นเนี่ยกูไม่เข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คือตอนนี้เว้ย เรียกว่าไงดี B อ่ะเริ่มกลัวแล้วแบบอ้าวโหแม่ง B เริ่มแบบแล้วแบบเหี้ยอะไรเนี่ยอยู่ๆหมาก็วิ่งไล่ B ก็เลยบอก C กับ D ว่าเฮ้ยพวกมึงรีบไปซื้อแล้วรีบกลับดีกว่า อ่ะ C กับ D ก็ไม่มีอะไรโต้แย้งนะก็แบบเออเข้าใจเดี๋ยวกูเดี๋ยวอ่ะรีบไปรีบกลับดีกว่านะอะไรประมาณนี้ พอเดินไปได้สักพักหนึ่งนะครับผมอ่าทางทางทางเดินก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็จะมีแบบทางสามแยกใช่คือมันจะเป็นทางสามแยกอย่างนี้เลยเว้ยท่านผู้ชม คือแบบ เชี่ย เราคิดดูอยู่ๆแบบเดินเดินเดินจะไปซื้อเหล้าในเซเว่นแบบเจอทางสามแยกก็แบบตอนเที่ยงคืนก็แบบอืม เพื่อนผมก็แบบไม่ได้อะไรนะเว้ยทางสามแยกก็คือทางสามแยกนะครับผมก็มีมีอะไรมาก แต่จุดพีคกันอยู่ตรงนี้เว้ยท่านผู้ชมจุดพีคอยู่ตรงนี้นะครับผมอ่ะ บี ซี ดี กำลังเดินมาเซเว่นนะเซเว่นอยู่ฝั่งเซเว่นอ่ะเซเว่นอยู่ตรงนี้นะครับผมก็กำลังจะถึงแล้วเอ้ยไม่ใช่ดิ เรียกว่าไงดีอ่าอยู่อยู่ข้างหน้าพวกเขานะครับผมประมาณห่างกันไม่อีกอีกไม่กี่ก้าวก็ถึงเซเว่นคือคืออยู่อยู่ทางนี้เนาะ พอ บี ซี ดี กำลังเดินมาเนี่ยนะครับผมกำลังกำลังเดินมาแล้ว เนี่ย B หันไปทางขวาเห็นหมาตัวเมื่อกี้เลยเว้ย หนึ่งตัวเดินมา และ D ไม่ใช่แค่ B นะครับผม D ก็เห็นหมาตัวหนึ่งเดินมาทางทางซ้ายของเขา แบบเดินมาแล้วยังไม่พอ C เห็นข้างหน้าเขามีหมาตัวเมื่อกี้เลยหมาตัวเมื่อกี้เลยเดินมาจากข้างหน้าทั้งที่ก่อนหน้านี้หมาแม่งวิ่งเข้าพุ่มไม้ไปแล้วเว้ยคือมันวิ่งเข้าพุ่มไม้ไปแล้วมันหายไปแล้วแล้วอยู่ดีแม่งมาโผล่หน้าพวกเขาทั้งสามตัวเลยคือแบบ Holy mother shit shit เชี่ย shit แบบ shit คือท่านผู้ชมต้องเข้าใจภาพนะแบบ เชี่ยอะไรเนี่ยเข้าใจปะมึงเพิ่งผ่านพุ่มไม้กูไปแล้วอยู่ดีมึงมาโผล่ทางสามแยกข้างหน้ากูเลยทั้งที่กูกำลังเดินไปซื้อเหล้าที่เซเว่น โอ้โห บีนี่แบบ ไม่ไหวแล้วไปเลย บีคือแบบ วิ่งกลับ <laughs> บี บีไม่ไหวแล้ววิ่งกลับเลยนะครับผมวิ่งกลับทางเก่าแล้วซีดีก็ยืนแบบยืนแบบ ไม่มีไม่มีอะไรจะพูดนะครับผม อ่ะกลับมาที่ C เป็นคนเล่าใช่ไหม C ก็แบบ C กับ B ก็แบบทำใจเดินเดินไปซื้อเหล้าเซเว่นแล้วก็เดินกลับนะครับผมก็คือเดินผ่านไปเลยแหละแบบซีดีแบบกูไม่สนใจหมาแล้วกูจะซื้อเหล้าแล้วกูจะกลับหอคือ I don't give a shit อ่ะเข้าใจปะเอาไว้ประมาณนี้แล้วเว้ย และคือฉากนี้นะครับก็คือดีอยู่คนเดียวเอ้ยไม่ใช่ดีบีอยู่คนเดียวตอนนี้คือบีอยู่คนเดียวแล้วนะครับ บีวิ่งกลับมาก็แบบอยู่คนเดียวนะครับผมก็แบบ โอ้โหกลับมาทางเก่าเหมือนเดิมนะครับก็มีพุ่มไม้มีกำแพงที่แบบห้ามคนปีนข้ามเนาะ อ่ะบีก็ยืนรอเพื่อนนะครับรอรอซื้อเหล้าตรงทางเดิมนั่นแหละคือไม่กล้ากลับคนเดียวพูดอย่างนี้ก็ก็เข้าใจได้นะครับ อ่ะพอรอผ่านเวลาไปสักพักหนึ่งนะครับ C กับ D ก็เดินซื้อเหล้ามาเสร็จแล้วอ่ะ แล้ว B ก็บอกว่า พวกมึงเห็นนี่ไหมเห็นฝั่งตรงข้ามพุ่มไม้นี่ไหม คือฝั่งตรงข้ามพุ่มไม้นะครับผมมันจะมี บ้านร้างอยู่หลังหนึ่งคือแบบเห็นเห็นได้ชัดเลยว่าแม่งบ้านร้างนะครับผมข้ามพุ่มไม้ไปฝั่งตรงข้ามพุ่มไม้ก็จะเป็นบ้านร้างอย่างหนึ่งนะครับผมคือบีกูผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าบีมองเห็นได้ยังไงแต่แบบพอชี้ปุ๊บซีกับดีก็เห็นเหมือนกันนะครับผมแบบเออเออใช่มึงมันเป็นบ้านร้างว่ะเอออะไรประมาณนี้นะครับผมแบบ แล้วแบบผมเข้าใจป่ะแบบเพิ่งเจอมามาหมาดๆเลยคือแบบ หมาปริศนาสามตัวแม่งมาวิ่งไล่เห่าแล้วอยู่ดีมาโผล่ข้างหน้าทางสามแยกคือแบบโอ้ my god ผมนั่งฟังผมก็แบบเฮียอันนี้อันนี้เฮี้ยจริงคือแบบ moment นี้คือแบบสุดจริงนะครับผม และพอ moment นี้ไปพอบีเห็นบ้านร้างก็แบบก็อุทานมาว่าแบบเนี่ยพวกมึงเชื่อไหม บ้านร้างเนี่ยแม่งน่ากลัวมากเลยว่ะ พอบีพูดเสร็จนะครับผมมีเสียงมาจากบ้านร้างนี่เลยคือแบบได้ยินเสียงมาเลยนะครับจากบ้านร้างคือแบบได้ยินเสียงนะเป็นเสียงหัวเราะของผู้หญิงนะครับผมแบบ <laughs> แบบ <laughs> คือแบบ บีแบบ คือทั้งสามคนได้ยินนะเว้ยทุกคนได้ยินเหมือนหมดเลยนะครับผมได้ยินเสียงจากบ้านร้างหลังนี้ พอได้ยินปุ๊บบีวิ่งกลับเลยเลยวิ่งวิ่งไปคนเดียวอีกแล้ววิ่งกลับหอไปเลยก็จะกลับมาที่ฉาก moment เหมือนเดิม moment แรกนะครับผมก็คือ A ก็เห็น B วิ่งมา คนแรกเลยกลับเข้าห้องมาแล้ว C กับ D ก็ค่อยตามมาทีหลังนะครับผมก็แบบ โอ้โหสุดๆว่ะนี่คือสุดแล้วนะครับผมโคตรแย่อะ คือถ้าท่านผู้ชมเข้าใจ feeling นะแบบ เที่ยงคืนเดินออกไปทางแคบๆทางซ้ายเป็นกำแพงที่แบบห้ามคนปีนทางขวาเป็นพุ่มไม้และอยู่ดีๆ มีหมามาวิ่งเห่าใส่และแม่งวิ่งเข้าพุ่มไม้ไปหายตัวพอเดินไปสักพักถึงทางสามแยกหมาสามตัวแม่งมาโผล่มาทางสามแยกพอดี คือแบบโอ้โห แค่คิด moment นี้คือแบบเหี้ยมากเลยเว้ย นี่ยังไม่พอ บ้านร้างยังมีเสียงหัวเราะอีกต่างหากโอ้โห คือ B เนี่ยคือแบบกลัวมาก ส่วน C กับ D นี่คือแบบ กูไม่เอาอะไรแล้วอะเข้าใจปะคือกูไม่สนอะไรแล้วอะกูจะดื่มกูจะดื่มให้ลืมวันนี้ไปอะ เนี่ยเรื่องก็จะประมาณนี้นะครับผมท่านผู้ชมโอ้โหผมนั่งฟังก็แบบ โหสุด คือผมอยากมี moment อย่างนี้บ้างกูอยากเจออย่างนี้บ้างไอ้บอลน่ะกูอยากรู้สึกอย่างนี้บ้างว่ะคือแบบ ประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตที่มึงเจอผีกูยังไม่เคยเจอเลยนะเว้ยผมก็อิจฉาเพื่อนนะว่าแบบ เชี่ย กูอยากอยู่กับพวกมึงมาตอนนั้นน่ะคือกูอยากอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับพวกมึงนะตอนนั้นเลยนะครับผมก็ จบแล้วนะครับกับเรื่องที่เพื่อนผมเล่าให้ผมฟังเนาะ มันแบบโอ้โหสุดๆไม่มีคำจะพูดมากกว่าคำว่าสุดๆจริงๆสุดตีน ถ้าใครอยู่หัวหินก็อย่ามาซื้อของตอนเที่ยงคืนนะครับผมไม่งั้นคุณอาจจะเจอหมาวิ่งไล่เห่าก็ได้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผมกับคลิปเรื่องเล่าในวันนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมก็กว่าจะ ทำกว่าจะเรียบเรียงเรื่องเรื่องเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้ก็คือก็ให้เพื่อนเล่าอีกทีคือผมต้องไปนั่งฟังเพื่อนเล่าใหม่ประมาณ สองสาม ทีเพื่อที่ทำให้เนื้อเรื่องมันสมบูรณ์นะครับผมผมถึงจะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังได้เนาะ ก็แบบผมชอบผมชอบฉากนะเว้ยคือฉากที่แบบหมาแม่งโผล่มาสามตัวคือทางสามแยกแม่งโผล่มาสามตัวตัวละแยกอ่ะคือแบบโอ้โหแบบแบบเซอร์ไพรส์คือแบบไม่ก็ฉากนั้นนี่คือแบบแม่งแย่มากอ่ะผมเห็นแบบแค่คิดภาพตามก็แย่แล้วนะเออแบบโอ้โหสุดๆว่ะ ก็ประมาณนี้นะครับผมกับเรื่องเล่าในครั้งนี้ก็ ถ้าใครกลัวก็พิมพ์บอกในคอมเมนต์ได้เลยนะมาพิมพ์ความคิดเห็นได้เลยว่าเรื่องนี้มันสนุกหรือไม่สนุกนะครับผมก็ อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับผมโอเคนะครับงั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ